สวัสดีครับ ผม Toze Channel ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าห้างสามย่านมิตรทาวน์เราชาวนาอยู่กับควาย พอหมดงานไถก็ขี่ควายเข้าบ้านเฮ้ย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  <laughs> ไม่ใช่โอเค นี่ครับจะมีรูปปั้นควายแล้วก็มีคน นั่งอยู่บนหลังควายด้วยนะครับอ่ะทีนี้มาดูต่อครับ มาดูด้านนี้บ้าง อันนี้ยังมีอยู่นะครับ เป็น รูปคล้ายๆดินสอใช่ไหมคน มีกายเป็นดินสออะไรอย่างงี้ นะครับ สวยนะคนข้างๆเป็นคอนโดนั้นด้วยนะครับ <coughs> นี่ครับด้านนี้ก็ตกแต่งดีครับน่ารักดี <coughs> มี โอ้โหตัวแบบมัสคอตตัว น่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยนะครับเด็กเด็กคุณเด็กๆคุณหนูหนูน่าจะชอบ <coughs> เด็กๆหนูคุณหนูหนูอะไรเงี้ยน่าจะชอบนะครับ ใช่พ่อแม่มีลูกอะไรก็พาลูกมาเล่นได้ มีหลานก็พาหลานมาเล่นได้อะไรเงี้ยก็ดีก็ดีครับดี น่ารักดีนะ โซนเนี้ยโอ้โหขอให้มาเลยหน้าห้าง ฝั่ง ไอ้ใกล้สตาร์บัคกับ KFC นะครับแล้วก็ Good Vibe Only 2023 Better Thing are coming สิ่งดีๆกำลังจะมาถึง นะครับแล้วก็อันนี้ครับ Life is like a disco ball ก็คือพูดง่ายๆว่าใช้ชีวิตให้มันมีสีสันหรือให้มันมีรสชาติอย่างกับลูกบอลดิสโก้ซึ่งมันสะท้อนเงาวับวับวับอย่างเงี้ย เนี่ยไง นี่แล้วก็เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ รอบด้านสามย่านมิตรทาวน์อะไรก็ว่ากันไป นะครับ นี่ครับ ทั้งหมดเป็นเท่านี้ Celebrate Life 2020 New Year 2023 ด้วย นะครับฝั่งนี้ก็สวยนะ ได้อยู่นะ ได้ แต่จริงๆจะมีประตูอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับอยู่ฝั่งทิมฮอร์ตัน ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน นะ โอ้โหลูกเลิกอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ โอเค คร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน ลืมไปจะมีด้านบนด้วย ได้โอเคงั้นเดี๋ยวเราหยุดภาพไว้ที่ตรงนี้แล้วกันนะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าช่วงนี้ขอไว้เท่านี้ก่อนสวัสดีครับ